ภาษณ์ความรู้สึกก่อนที่จะมาเรียนนะคะ แล้วก็ระหว่างที่มาเรียนแล้วก็ หลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ยประทับใจอะไรบ้างได้เทคนิคอะไรในการทำงานไปบ้างคะคุณแปมเชิญค่ะ
ได้เทคนิคหลายอย่างเลยค่ะ แม้กระทั่งการเขียนคิ้วท่านั่งยังมีผลต่อการเขียนคิ้วเลยค่ะ อาจารย์สอนดีค่ะ อาจารย์น่ารัก เป็นกันเอง
ค่ะ
เป็นเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเป็นครอบครัวนกแก้วค่ะ เป็นแบบนั้นจริงๆ
ได้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่
พอเรามาสัมผัสแล้วเนี่ยคือตอนที่โทรมาเรียนเนี่ยเราก็จะให้ข้อมูลเหมือนแบบเยอะเยอะแยะไปหมดแต่ว่าพอมาได้สัมผัสจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นไหมคะพี่โสพี่นีคือเก้ารับ สมัครเองเลยไม่เสียดายตังค์ใช่ไหมคะ
ไม่เสียดายตังค์ ไม่เสียดายตังค์
แล้วก็แจมโชคดีมากที่ไม่ได้เสี่ยงเหมือนพวกพี่ๆ
ค่ะ
คือสุ่มไปเรียนตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ
หมายถึงว่าไปเรียนมาหลายๆที่แล้วมันไม่ได้อะไร
ใช่ใช่ใช่หลายสถาบันคือแจมอะ เจาะจงมาที่นี่เลยคืออ่ะเสียเงินครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกพี่ๆอ่ะเขาประสบการณ์มาเยอะแล้วคือไป
ไป เสี่ยงมาหลายที่แล้วเสียเงินมาหลายที่แล้วก็ยังทำงานไม่ได้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ทำงานจริงๆยังไม่มั่นใจอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วคุณต่าง ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่ล่ะคะที่แรกเลย
เอาจริงๆเลยนะ
เอาจริงๆเลยเอาจริงๆเลยค่ะความรู้สึกจริงเลย
อยากรู้ว่า อาจารย์อ่ะ คือแบบเหมือนว่าเราอ่ะจะไปดู มันเขาเรียกอะไรอ่ะที่แบบว่าอาจารย์ จะเป็นแบบที่อาจารย์พูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเราอ่ะท้าทายอาจารย์อ่ะเราอยากมานั่งดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เหมือนอยากรู้อยากเห็น
มา
ใช่ใช่
สงสัย
พิสูจน์
ใช่แบบพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยว่า
เหมือนที่อาจารย์พูดใน YouTube แบบนั้นแบบนี้
สร้างภาพไหม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นอ่ะ
เอ อ
อาจารย์จะ
ได้
ทำให้
สุดยอด
แบบนั้น
ดู
จริงหรือเปล่า
จริงๆหรือเปล่าอ๋อเห็นไหมคะเห็น
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้
แล้วผล
ไหมคะ
ยค่ะ
คำตอบคือ
คำตอบคือ
จริงๆเลย อาจารย์เป็นคนที่โจ่งแจ้งมากพูดตรง
ชัดเจน
ชัดเจนตรงไปตรงมา
พูดอะไร อันไหนสวยไม่สวย
นักเลง
ใช่
อันไหนเครื่องไหนดีไม่ดีนางก็จะแบบเป๊ะมากเลยค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
เอาจัดไปเลยค่ะคุณแต้มใส่เลย
ประมาณเนี้ยค่ะ
เพราะว่าจะมีช่างในเมืองไทยอีกหลายๆคนนะคะคือที่กำลังจะเข้ามาในสายอาชีพนี้ก็คือฟังแบบว่านักเรียนแต่ละรุ่นเนี่ยค่ะสัมภาษณ์แล้วก็จะได้รู้ว่าจริงๆคือเขาพูดจากความรู้สึกของเขาค่ะไม่ได้แบบว่ามีการเตรียมกันเลยเอาจากความรู้สึกจริงของเขาเลยแต่ละคนเนี่ยพูดเหมือนกันเลย
ใช่ไม่
มันสัมผัสได้นะคะ
บางครั้งอาจารย์นกแก้วเขากล้าพูดแต่ซึ่งเราเนี่ยเราไม่กล้าที่จะพูดที่แบบอะไรดีอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยใครทำดีใครทำไม่ดีอาจารย์นกแก้วเขา
ค่ะ คืออาจารย์ประสบการณ์มา
แม้
กล้า
16 ปีแล้วแบบแก
กระทั่ง ลูกค้าที่เข้า
เขาก็รู้จริง
ชัดเจน
มาถ้าไม่สวยอาจารย์ก็บอกไม่ทำให้ไม่สวย
สวยก็สวยไม่สวยก็คือบอกไม่สวย
ใช่สวยก็สวยไม่สวยก็คือไม่สวย
ค่ะ ลูกศิษย์ก็เหมือนกันทำงานส่งเนี่ยค่ะสวยก็บอกสวยไม่สวยก็บอกไม่สวยคือเราจะไม่อวยกันเองเนาะอันนี้มันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้แล้วก็รู้จุดด้วยนะคะ
ต้องแก้ไข
ใช่จุดที่ต้องแก้ไขเป็นยังไงจุดไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะพอแก้ตรงจุดปุ๊บงานเราออกมาก็คือคุณภาพเนาะอยู่ที่เราฝึกฝนแล้วล่ะทีเนี้ยคือเทคนิคทุกอย่างเรารับมาเต็มๆละขาดตกตรงไหนถ้าเก็บไม่หมดตรงไหนก็ส่งเข้ามาถามในไลน์เนาะนะคะค่ะคุณแดมมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะประทับใจบรรยากาศพี่ๆเพื่อนๆในรุ่น
พี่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 รุ่นที่มาใช่มาเรียนด้วยกันน่ารักทุกคนเลยค่ะ
17 น่ารักเนาะ
ใช่ใช่อบอุ่นเหมือนครอบครัวจริงๆค่ะ
เหมือนรู้จักกันมาก่อนตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วก่อน
แล้วพรุ่ง
เริ่มร้อน
แล้วเริ่มร้อนแล้ว
นี้จะได้แบบแยกกันแล้วอ่ะแล้วก็เทคนนี้ให้อยู่คนเดียว
วันนี้วันสุดท้ายเราเรียนกัน วันนี้เราเรียนกันวันที่4แล้วเนาะ21ถึง24วันนี้เป็นวันที่24นะคะวันสุดท้ายของการเรียนนะทุกคนก็จะแบบ โอ้ไม่อยากจากเลยอะไรอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ทุกๆรุ่นบางรุ่นนี่แบบเสียน้ำตากันมาหลายรุ่นแล้ว
เดี๋ยวเราไปอุดรด้วยกัน
อ๋อ
โอเคขอบคุณคุณจ๋ามากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ